สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย 6 แถวแรกเป็นรางวัลที่ 1 ต่อไปแถวที่7ถึง38จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเราจะนำเลขท้าย 3 ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่ 19 และแถว 20 เป็นเลขท้าย 2 ตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่ 16 เดือน 3 เลขท้าย 2 ตัวคือ 59 เลขข้างบนวันที่ 1 ออก 59 จะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับ แล้วตรวจเช็คดูว่าเลข 6 เนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่อง 19 20 มาใส่ตรงนี้แทน
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับปักหลักหน่วยบน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 1 กันยายน 2564 ที่จะถึงนี้ มีด้วยกัน 3 สูตร ก็จะได้เลขดับ 3 เลขนะครับ แต่ละสูตรดับมาแล้ว 59 งวดติดต่อกันสำหรับการเช็คผลย้อนหลัง ผมจะเช็คเฉพาะงวดแรกกับงวดสุดท้ายของแต่ละสูตรนะครับ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลา มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่ 1 ใช้แถวที่ 8 บวกด้วยแถวที่ 12 บวกด้วยแถวที่ 13 บวกด้วยแถวที่ 19 แล้วก็บวกด้วยแถวที่ 20 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนนะครับเอามาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนเลยนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ 1 เดือน 2 ปี 62 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนนั้นคืองวดที่ 16 เดือน 1 ปี 2บวก6เป็น8 8บวก4เป็น12 12บวก6เป็น18 18บวก5เป็น23ก็จะได้เลขดับ3ผลการออกเลขท้าย2ตัวบน3 4เข้าเลข3โทษครับ3ไม่ตรงกับ4นะครับดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่1หน้านี้จะดับงวดที่1ถึงงวดที่12นะครับ งวดที่2 3ก็ไม่ตรงกับ4งวดที่3 9ไม่ตรงกับ0นะครับดับนะครับ ดับตลอดนะครับ ผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่13ถึง24 7ไม่ตรงกับ6 5ไม่ตรงกับ6 9ไม่ตรงกับ7ดับติดต่อกันทุกงวดเลยนะครับ ผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่25ถึง36 9ไม่ตรงกับ7ดับตลอดนะครับผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่37ถึง48ดับตลอดนะครับ ผมข้ามนะครับหน้านี้จะดับงวดที่49ถึง59 3ไม่ตรงกับ2นะครับ2ไม่ตรงกับ0มาเช็คผลย้อนหลังงวดสุดท้ายกันเลยนะครับคืองวดวันที่16สิงหาคมที่ผ่านมาก็จะใช้ผลของงวดก่อนนั้นคืองวดที่1สิงหาคม0บวก3เป็น3 3บวก3เป็น6 6บวก6เป็น12 12บวก9เป็น21ก็จะได้เลขดับ1ผลการออกเลขท้าย2ตัวบน50 1ไม่ตรงกับ0นะครับดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่59ติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรที่1นี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนงวดที่1กันยายนที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่16สิงหาคม6บวก5เป็น11 11บวก4เป็น15 15บวก2เป็น17 17บวก3เป็น20ก็จะได้เลขดับ0ดังนั้นสูตรที่1นี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยบน งวดวันที่1กันยายนที่จะถึงนี้ ได้แก่เลข0นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่2ใช้แถวที่8บวกด้วยแถวที่10บวกด้วยแถวที่12บวกด้วยแถวที่13แล้วก็บวกด้วยแถวที่20ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนนะครับ เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับเริ่มจากงวดที่1เดือน2ปี62ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่16เดือน1ปี62 2บวก2เป็น4 4บวก6เป็น10 10บวก4เป็น14 14บวก5เป็น19ก็จะได้เลขดับ9ผลการออกเลขท้าย2ตัวบน3 4 9ไม่ตรงกับ4นะครับดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่1หน้านี้จะดับงวดที่1ถึงงวดที่12นะครับงวดที่2 9ไม่ตรงกับ4งวดที่3 2ก็ไม่ตรงกับ0นะครับ ดับตลอดนะครับผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่13ถึง24 2ไม่ตรงกับ6 5ไม่ตรงกับ6ดับตลอดนะครับผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่25ถึง36 4ไม่ตรงกับ7ดับตลอดนะครับผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่37ถึง48 1ไม่ตรงกับ3 7ไม่ตรงกับ3ดับทุกงวดนะครับผมข้ามนะครับหน้านี้จะดับงวดที่49ถึง59 8ไม่ตรงกับ2 3ไม่ตรงกับ0ไม่ตรงเลยนะครับดับตลอดนะครับ ไม่ชดผลงวดสุดท้ายเลยนะครับ คืองวดที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมา ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้น คืองวดวันที่ 1 สิงหาคม 0 บวก 1 เป็น 1 1 บวก 3 เป็น 4 4 บวก 3 เป็น 7 7 บวก 9 เป็น 16 ก็จะได้เลขดับ 6 ผลการออกเลขท้าย 2 ตัวบน 50 6 ไม่ตรงกับ 0 นะครับ ดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่ 59 ติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรที่ 2 นี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนงวดที่ 1 กันยายนที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้น คืองวดที่ 16 สิงหาคม 6 บวก 3 เป็น 9 9 บวก 5 เป็น 14 14 บวก 4 เป็น 18 18 บวก 3 เป็น 21 ก็จะได้เลขดับ 1 ดังนั้นสูตรที่ 2 นี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยบน งวดวันที่ 1 กันยายนที่จะถึงนี้ ได้แก่เลข 1 นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่ 3 ใช้แถวที่ 6 บวกด้วยแถวที่ 8 2 ครั้ง บวกด้วยแถวที่ 12 แล้วก็บวกด้วยแถวที่ 18 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนนะครับ เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่ 1 เดือน 2 ปี 62 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคือวันที่ 16 เดือน 1 ปี 62 9 บวก 2 เป็น 11 11 บวก 2 เป็น 13 13 บวก 6 เป็น 19 19 บวก 0 เป็น 19 ก็จะได้เลขดับ 9 ผลการออกเลขท้าย 2 ตัวบน 3 4 9 ไม่ตรงกับ 4 นะครับ ดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่ 1 หน้านี้จะดับงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 12 นะครับ งวดที่ 2 3 ไม่ตรงกับ 4 นะครับ งวดที่ 5 5 ก็ไม่ตรงกับ 0 ดับนะครับ ดับทุกงวดนะครับ ผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ 13 ถึง 24 3 ไม่ตรงกับ 6 7 ไม่ตรงกับ 6 9 ไม่ตรงกับ 7 0 ไม่ตรงกับ 8 6 ไม่ตรงกับ 7 ดับทุกงวดนะครับ ผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ 25 ถึง 36 1 ไม่ตรงกับ 7 9 ไม่ตรงกับ 3 ดับทุกงวดนะครับผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่37ถึง48 8ไม่ตรงกับ3 0ไม่ตรงกับ3 6ไม่ตรงกับ1ดับทุกงวดนะครับ ดับตลอดนะครับผมข้ามนะครับหน้านี้จะดับงวดที่49ถึง59 6ไม่ตรงกับ2 6ไม่ตรงกับ0มาเช็คผลย้อนหลังงวดสุดท้ายเลยนะครับคือวันที่16สิงหาคมที่ผ่านมาก็จะใช้ผลของงวดก่อนนั้นคืองวดที่1สิงหาคม1บวก0เป็น1 1บวก0เป็น1 1บวก3เป็น4 4บวก5เป็น9ก็จะได้เลขดับ9ผลการออกเลขท้าย2ตัวบน50 9ไม่ตรงกับ0นะครับดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่59ติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรที่3นี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยบน งวดที่1กันยายนที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนนั้นคืองวดที่16สิงหาคม0บวก6เป็น6 6บวก6เป็น12 12บวก5เป็น17 17บวก6เป็น23ก็จะได้เลขดับ3ดังนั้นสูตรที่3นี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนงวดที่1กันยายนที่จะถึงนี้ ได้แก่เลข3นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับเลขดับ ที่ได้ทั้ง3เลขนี้ได้มาจากการคำนวณทางสถิติ จากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมานะครับ ซึ่งงวดนี้ผมก็ไม่ทราบได้ว่ามันจะดับต่อไปหรือไม่นะครับโปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ16คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่างเลขเด่น2ตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลัก10บนปักหลักร้อยบนปัก2ตัวบนแล้วก็3ตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลัก10ล่าง2ตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลัก10บนหลักร้อยบน2ตัวบนแล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ